สวัสดีค่ะ
ต้องยืน
สวัสดีค่ะ มาจากดอยไหนคะ
อันนี้มาจากดอยอาข่าเชียงรายค่ะ
มาจากเจียงไฮ้เจ้า
เดี๋ยว เจ้าของเผ่ามา แล้วงานอลังการ
ค่ะ
เจ้าของเผ่ายังไม่มา อันนี้ก็มาจากเผ่า ดอยอินทนนท์เจ้า
จริงหรือเปล่า
จริง แม่นแล้วเจ้า
แม่นของแม่แล้วเจ้า
แม่
แม่นเต้ๆนะจ๊ะ
สวยงามค่ะ
ขอบคุณค่ะ
รู้สึกงานนี้เป็นไงบ้าง
รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาร่วมงาน
ค่ะ
อลังการมาก ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ย ชุดจากร้านไหนคะ
มาจากติ๊กผ้าสวยใช่ไหมคะเนี่ย
ชุดจากร้านไหน
ร้านข้าเจ้าเจ้า ชุติล้านนาผ้าสวยเจ้า ผ้าชาว
อ๋อค่ะ
งาม
เขา
ค่ะ
แม่นทั้งนั้นเลย
โอ้ยดีเลย
ขอบคุณเจ้า